อืม
วันเกิดเนี่ยมีอิทธิพลซึ่งมายมองว่าดูได้แม่นกว่าการดูราศีอีกนะ วันพุธนะคะวันพุธเนี่ยอยากให้ระวังเรื่องของรถยนต์
อืม
เนี่ยถ้ามีเลข4เลข8แล้วเป็นรถยนต์สีขาวสีเขียวสีเทาสีเทาขุ่นใช่อย่างงี้สีเทาขุ่นไม่ใช่สีเทาที่แบบว่าแวบๆนะให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึง
อืม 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 อืมอืม
แล้วก็คนเกิดวันพุธเนี่ยให้ระวังเรื่องของความเครียดที่จะเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องงานกับเรื่องของคนรอบข้างที่เขาพูดหรือทำให้รู้สึกว่าเราไม่ค่อย
อืม ครับ
happy เท่าไหร่แล้วเราเริ่ม
อืม
down
อืม
อย่าไปสนใจคนรอบข้าง
อืม
ต้องแข็งแรงเพิ่มวัคซีนให้กับตัวเองตรงนี้รอดปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่แนะนำให้กู้เงินเพิ่ม
อืม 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 อืม
เคลียร์ของเก่าให้จบก่อน
อืม
นะคะมีโชคถ้าหาแหวนสีดำมาใส่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายข้างไหนก็ได้
ครับ อ่า
นะคะ
โอเค
ทั้งพุธกลางวันกลางคืนเลย
อ่าเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้ปล่อยปลาดุก9ตัว
ครับ
อันนี้ช่วยในเรื่องของโชคลาภ
อืม
การเงินให้ดีขึ้นเร็ว
อืม